เพชรดี มณีแดง เขียวใสแสงมรกต เหลืองใสสดบุษราคัม แดงแก่กำ โกเมนเอก สีหมอกเมฆนิลกาฬ มุกดาหารหมอกมัว แดงสลัวเพทาย สังวาลสายไพฑูรย์ แร่อโลหะได้แก่ แร่เชื้อเพลิงธรรมชาติเช่น ถ่านหิน หินน้ำมัน น้ำมันดิบ ก๊าซธรรมชาติ แร่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมเซรามิกเช่น ดินขาว เฟลสปาร์ ควอตซ์ แร่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมการก่อสร้างเช่น แร่ยิปซัม แมกนีไซต์ แร่ใยหิน หรือแอสเบสทอส แร่ที่ใช้ในการถลุงโลหะเช่น แร่ฟลูออไรด์ โครไอไลต์ แกรไฟต์ คอรันดัม แร่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมปุ๋ยเช่น แร่โพแทช แร่ไนเตรต แร่ฟอสเฟต แร่ยิปซัม แร่กำมะถัน แร่ที่ใช้ทำวัสดุขัดถูเช่น เพชร คอรันดัม ควอตซ์ แร่ที่ใช้ในอุตสาหกรรมหัตถกรรมเช่น แร่ใยหิน ไมก้า ฟลูออไรด์ ทัลค์ แร่รัตนชาติเช่น เพชร คอรันดัม แร่ประกอบด้วยธาตุหรือสารประกอบต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ มีแร่เพียงไม่กี่ชนิดที่เกิดเป็นธาตุอิสระเช่น แร่ทองคำ ทองแดง เงิน ส่วนใหญ่จะพบแร่ในรูปของสารประกอบพวกออกไซด์ คาร์บอเนต หรือซัลไฟด์ แร่ที่มีโลหะเป็นส่วนประกอบปนอยู่มาก และมีมูลค่าคุ้มต่อการลงทุน เรียกว่าสินแร่ สินแร่ที่ขุดขึ้นมา มีดิน ทราย และวัตถุอื่นปนอยู่ จำเป็นต้องแยกสิ่งต่างๆเหล่านั้นออกจากสินแร่ การแยกโลหะออกจากสินแร่ เรียกว่าการถลุงแร่ การแยกโลหะออกจากสินแร่ หรือการถลุงแร่ทำได้โดยการใช้ความร้อนและคาร์บอนในระบบปิด ได้แก่ การถลุงแร่ออกไซด์เช่น เผาคอปเปอร์ออกไซด์และคาร์บอน คาร์บอนจะทำหน้าที่เป็นตัว reduce คือดึงออกซิเจนออกจากสินแร่ จะได้โลหะทองแดง และได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ การถลุงแร่ซัลไฟด์เช่น การเผาเลดซัลไฟด์ในที่มีออกซิเจน เพื่อให้เกิดเลดออกไซด์กับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นำเลดออกไซด์ที่ได้มาเผากับคาร์บอนหรือถ่านโค้กซึ่งใช้เป็นตัว reduce ให้ดึงออกซิเจนออกจากสินแร่โลหะออกไซด์ได้ตะกั่วกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การถลุงแร่คาร์บอเนตเช่น การเผาคอปเปอร์คาร์บอเนตจะได้คอปเปอร์ออกไซด์และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นำคอปเปอร์ออกไซด์ที่ได้มาเผากับคาร์บอนหรือถ่านโค้กซึ่งใช้เป็นตัว reduce ให้ดึงออกซิเจนออกจากสินแร่ จะได้ทองแดงกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การถลุงแร่อีกวิธีหนึ่ง เป็นการแยกสินแร่โลหะที่เป็นสารละลายด้วยกระแสไฟฟ้า การแยกสินแร่ด้วยวิธีนี้ จะได้โลหะบริสุทธิ์สูงกว่าวิธีอื่นคือ โลหะบริสุทธิ์สูงถึง99.9%แต่เป็นวิธีที่สิ้นเปลืองกว่าวิธีอื่น และใช้ได้กับสินแร่ที่อยู่ในรูปสารละลายเท่านั้น ทำได้โดย เทสารละลายเกลือโลหะที่ต้องการแยกเช่น คอปเปอร์คลอไรด์ด้วยกระแสไฟฟ้า ลงในอุปกรณ์ ต่อขั้วทั้งสองเข้ากับแบตเตอรี่ให้ครบวงจร กระแสไฟฟ้าจะทำให้เกลือของโลหะแตกตัวในรูปอิออน อิออนที่มีประจุบวกคือคอปเปอร์อิออนจะเคลื่อนที่ไปหาขั้วลบ เมื่อรับอิเล็กตรอนจะเกิดเป็นอะตอมของธาตุทองแดงเคลือบอยู่บนผิวของขั้วลบนั้น อิออนที่มีประจุลบคือคลอรีนอิออนจะเคลื่อนที่ไปยังขั้วบวก ถ่ายเทอิเล็กตรอนให้ขั้วบวก เกิดเป็นอะ โปแตส และยิปซัม ซึ่งจัดเป็นแร่ประกอบหิน รวมทั้งแร่รัตนชาติ แร่เชื้อเพลิงต่างๆเหล่านี้ จัดเป็นแร่อโลหะที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม แร่อโลหะไม่ต้องถลุง นำมาใช้ในรูปสารประกอบเช่น ผลิตปูนขาวหรือแคลเซียมไฮดรอกไซด์จากหินปูน ซึ่งมีแร่แคลไซต์อยู่ โดยเผาหินปูนหรือแคลเซียมคาร์บอเนต จะได้แคลเซียมออกไซด์หรือปูนดิบกับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ นำปูนดิบผสมกับน้ำจะได้ปูนขาว แร่อโลหะมาใช้ประโยชน์มากคือ แร่ยิปซัมหรือเกลือจืด ประกอบด้วยแคลเซียมซัลไฟด์ใช้ทำปูนซีเมนต์ ปูนปลาสเตอร์ แผ่นยิปซัมบอร์ด ชอล์ก ปุ๋ย ใช้ผสมกับเต้าหู้ถั่วเหลืองทำให้แข็งตัว แร่เชื้อเพลิงเป็นอินทรีย์สารมีแหล่งกำเนิดจากสิ่งมีชีวิต แร่เชื้อเพลิงที่สำคัญได้แก่ ถ่านหิน หินน้ำมัน ปิโตรเลียม ก๊าซธรรมชาติ และก๊าซธรรมชาติเหลว แร่อโลหะบางชนิดสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้เลยโดยไม่ต้องนำไปถลุง แต่อาจนำมาตกแต่งหรือแปรเปลี่ยนเล็กน้อย โดยการเผาหรือขัดให้เป็นเงางามเช่น เผายิปซัมจะได้ปูนปลาสเตอร์ ซึ่งประกอบด้วยแคลเซียมซัลเฟตที่ยังมีน้ำผลึกเหลือ
พลอย คือการฉีดสีเข้าไปใน